โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนทำที่เป็นกระดิกได้เวลาเราพูดนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเลยแล้วกันนะครับโอเค เริ่มกันเลย อันดับแรกครับให้ทุกคนนะครับไปหารูปรูปหนึ่งมาครับ ทุกคนจะเอารูปอะไรที่เราจะให้มันขึ้นตรง โอ บี เอส นะครับโอเคเราก็หารูปมาครับพอเราหารูปเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราไปที่ Google ครับผมหลังจากนั้นนะครับให้พิมพ์คำว่าฝากรูปนะครับพิมพ์ไปเลยครับฝากรูปแล้วก็เห็นครับลิงก์แรกไหมครับให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับนี่ครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ดึงรูปเข้าไปเลยครับ ดึงเข้าไปเลย เนี่ยดึงเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็กด อัปโหลดนะครับอันนี้ไม่ได้ตอนนี้ผมก็ได้รูปมาแล้วนะครับให้ทุกคนดึงเข้าไปเลยครับเนี่ยดึงเข้าไป รอมันอัปโหลดครับผมสักครู่เดียวนะคืออย่างนี้คือได้นะครับเนี่ยอย่างนี้คือได้แล้วก็ให้เรากดไปคำว่าโค้ดนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะโค้ดนี่อย่าเพิ่งทำอะไรนะเอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้า โอ บี เอส ครับผมเข้า โอ บี เอส นะครับแล้วกดคลิกขวากดเพิ่มครับผม พอกดเพิ่มครับไปที่เบราว์เซอร์ครับผมเบราว์เซอร์นะและพิมพ์ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับอย่างเช่น แสดง แสดงรูปอะไรเงี้ยอ่า อันนี้ยกตัวอย่างนะครับโอเคลบลิงก์นี้ไปลบโค้ดนี้ไปด้วยนะครับไอโค้ด ซี เอส เอส เนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างครับเนี่ยต้องมีโค้ดนี้ด้วยนะครับโอเคมา Discord เรานะครับ มันจะไม่มีคำว่า U ไม่มีคำว่า ไอ ดี ใช่ไหมครับให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าตรงนี้ครับตั้งค่าแล้วมาที่ขั้นสูงครับ แล้วให้เปิดโหมดผู้พัฒนาครับผมเปิดเข้าไปเลยครับพอเปิดเสร็จแล้วครับคลิกขวาที่ ไอ ดี นะครับคลิกขวาที่ตัวของเรานะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็คำว่าคัดลอก ไอ ดี นะครับหลังจากนั้นครับให้เรามาที่ Notepad ของเราแล้วก็ใส่ตรงนี้ครับทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ไหมตรงลูกน้ำเนี่ยสองอันนะครับให้ก๊อปอย่างนี้นะครับลบทิ้งครับ หรือกด Ctrl แล้วก็ C วางไปเลยโอเคเราได้มาแล้วนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ครับเห็นคำว่าใส่ URL รูปใช่ไหมครับให้เราไปที่ตรงนี้ครับเว็บเว็บที่เราฝากรูปเลยครับ เห็นคำว่า medium ไหมครับหรือลิงก์ที่สี่นะย้ำนะ ก๊อปไปเลยครับผมพอก๊อปไปปุ๊บให้เราลบตรงนี้ออกครับลบออกไปเลยครับ แล้วก็วางกด Ctrl แล้วก็ Y ครับผมวางเข้าไปเลยนั่นเองเสร็จแล้วครับหลังนั้นก็ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C นะครับแล้วเราก็เอาไปวางที่ตรงนี้ครับ เอาลงไปเลยและผมจะทิ้งลิงก์อีกอันนึงไว้นะครับคือลิงก์แรก นะครับลิงก์อันนี้ก็คือลิงก์เป็นลิงก์อันนี้นะครับเป็น Google นี้ให้เรากดคำว่าอันนี้นะครับที่ใครที่ใช้ โอ บี เอส นะหรือใคร X ใช้อะไรเนี่ย X P อะไรสักอย่างนั่นแหละใครใช้อันไหนก็ติ๊กอันนั้นนะครับโอเคแล้วก็กดเข้าไปเลยครับผมใช้ โอ บี เอส เนาะอ่าอันนี้ไม่ใช่นะครับกดมาที่อันนี้ครับเนี่ยตามผมเลยนะอันที่สามนะครับแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับว่าเรา Discord ของเราเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับอันนี้ Discord ผมเนาะผมก็เลย Discord ผมนั่นเอง แล้วก็เลือกห้องครับผม เวลาใครที่จะย้ายห้องนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมาก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับ ของใครนะครับที่ไม่เห็นไม่เห็นว่าเลื่อนลงมาแล้วไม่เห็นลิงก์นะครับ ให้เรากด Control แล้วก็ลบเพื่อให้มันซูมออกนั่นเอง บางคนก็จะเป็นประมาณนี้ไม่เห็นลิงก์อย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากด Control แล้วก็ลบนะครับผม ก็จะเห็นลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค เราก็เลือกห้องใช่ไหม แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้ไปเลยครับ ก๊อปไปเลยนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ครับ ตรง โอ บี เอส คำว่า URL นะครับ วางลงมาเลย กดตกลงครับผม รอให้มันขึ้นนะครับ ทำไมตอนนี้ไม่ขึ้นวะ โอเคครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้นะครับผม ผมไปดูมา มาเช็คมาคือ เมื่อกี้มันเว้นวรรคครับผม มันเว้นวรรคเลขเลข ไอ ดี ของเราอยู่ มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ โอเค ให้ดูตรวจสอบให้ดีนะครับ เปลี่ยนแนะนำนะครับ ใครที่อย่าไปทำอะไรอื่นเลยนะครับ อย่าไปสนใจอันอื่น สนใจแค่สองอันนี้นะครับ เนี่ย ให้เราก๊อปนี้นะครับ สองอันเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งตรงเนี้ย หนึ่ง แล้วก็สองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะครับ ว่าให้ใส่ตรงไหนบ้างนะครับผม โอเค นี่ครับ ก็ได้แล้วครับ ง่ายๆนะครับ พี่ แล้วมันทำไมเป็นอย่างนี้ เรามีชื่อตรงนี้ด้วย ให้เรากด Ultimate ครับผม Ultimate นะครับ Ultimate คือตัวอะไร Ultimate ก็คือตัว เอ แอล ที ครับผม เอ แอล ที นะ ให้เรากด กดไว้ครับ กดค้างไว้ครับ แล้วก็กดเลื่อนลง เนี่ย มันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ทำแล้วแต่ของเราเลยนะครับ จะเอาประมาณไหน ลบงี้ก็ได้ ไงก็ได้นะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากลงไปเลยครับ เราจะไปประมาณไหนนะ โอเค เสร็จแล้วครับ ง่ายๆนะ ไม่ยากนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่อยากให้ผมสอนทำอะไรอีกก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องของผมนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ